ใช่ครับ สวัสดีครับพบกับช่องอะไรเกียร์
ครอบครัวน้องเฟล
ครอบครัวไอเฟลวันนี้มาทำอะไรอ่ะ รถเบนซ์
มาซ้อม เกม
รถเบนซ์ วันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ วันนี้ทำไมเพื่อนเพื่อนมาเต็มบ้านเลยอ่ะรถเบนซ์
ฮะ ก็เพื่อจะมาลื้อของเล่นหนูไง
เขามาซ้อมลิเกเหอะ
ซ้อมลิเกไหนหนูไม่เห็นเขาซ้อมเลยเขา
เขาซ้อมอยู่หน้าบ้านนู่น
ตี ตี เฮ้ย
อันนี้คนอะไรนะคนโปรด อันนั้นคนอะไร
มันเพิ่ม
คนเติมอ่ะคนปราดไปไหนล่ะ คุณปราดคุณปราด
ไปนู่น ไปเลยอยู่นอกบ้าน ไปเลย
คนนี้ คุณเฟรส
เอามาอยู่นอกบ้านตาในห้องเก็บของ
นี่เกียร์อุ้มน้องแยะ จะจงโจ
แป๊บ
อันนี้วันนี้เด็กยังมาไม่ครบนะ
โอ้ยยาตีหนึ่ง
เอ
แขน
อ
พี่ตี
นี่อันนี้คนคนปราด
พี่เกียร์เอาไม้ไปวางไว้ตรงนั้นทำไมเพื่อนหนูก่อน
อันนี้เป็นลิเกรุ่นจิ๋ว โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
เอาไม้ไป
อ้าว ของของเล่น บี เอ็ม เขานะอ้าว เอ้ยเอ้ย บี เอ็ม ครับ บี เอ็ม ครับเราโอ๊ย <laughs> ซ้อมเกยัง บี เอ็มร้องเกยัง บี เอ็ม ครับ โอ้ยโขกหัวแล้วเออเออ <laughs> ทำเองทำเอง เปรี้ยวงงเลยอะ เปรี้ยวงงเลยอะจะจะถึงจะอะจะถึงจะอะจะถึงจะถึงจะถึงจะ
อ่ะเต้นเต้น
อะจะถึงจะอะจะถึงจะอะจะถึงจะอะถึงจะถึงจะอะจะเอ้ย อะจะอะจะถึงจะอะจะถึงอ้าวไปแล้ว
เฮ้ยของเขาของเขา
เฮลเฮลนิ่งเลยเจอ บี เอ็ม ไปนิ่งเลยอะ จับเด็ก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  เฮ้ยเจ้าของบ้านเนาะฮะ งงเลยอ้าวเอาชี้เอาชี้เอาชี้อ้าวเขากรีดแล้วเอาไงอ้าวเอาชี้ อ้าวเอาชี้ เอออ้าวคุยกันเอ้ยเอ้ย
ใจเย็นเด็กๆใจเย็นเด็กๆ
กอดนะเอา
เอ้ย
เอ้ยกัดน้องนะกัดน้องนะ
อย่ากัดอย่ากัดพี่เขา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวจริงมาแล้ว
เออ เออ
เอาเลยเฟลจัดการหน่อย
เออดูสิใครจะปราบใครได้
เฟลจัดการหน่อยดิเนี่ย
เอาเอาจี้เอ้ยเอ้ยไประวังน้องไงท้องนะเอ้ยไอ้จี้ไอ้จี้เอ้ยอุ้ย
ก่อนได้
เอ้ยไม่ร้องด้วยป้าคิดว่าจะร้อง
เอาไอ้เฟลจัดการหน่อย
รถถังทับเหรอพี่เอ็ม
เดี๋ยวจัดการ
รถถังทับเหรอ อย่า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 เดี๋ยวโดนหน้านะลูก
กอดกอดเฉยๆนี่สู้กันนี่ตรงนี้กอดนี่กอด
นี่นี่ เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวมันเปี้ยงลูกย้ายมือของในมือ
เอาหอมกันก่อนหอมนะเอาเอาสู้สู้สู้เอาสิมาสิก็มาสิก็ไม่กลัวใครอ่ะก็มาสิก็มาสิ
เร็วมานี่เร็ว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 
เฮ้ยน้องมา น้องซื้อของ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จบไอ้ลูกเขาแตก
ไปน้องไปน้องไปน้อง เอาสิเอา เอาเอาเฟลก็ไม่ยอมอ่ะ รักกันนะ อุ้ย เฟล อุ้ยบีเอ็ม น้องน้องเสียงดังอะบีเอ็มเอาไงอะ
เอาไงอะน้องก็แย่งของหนูได้เนี่ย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 
เอาไงดีอะ น้องอ๋อ ไม่เคยเจออะไม่เคยเจองงเลย
เล่นอ่ะเล่นเล่นด้วยเล่นด้วย เอาไม่ไม่เอาเอา
อ้าวอ้าว
พอจะนี่ไม่เอา
เอาดิคุยกันอ้าว
เอาไม่เอาไม่เอานี่
อ้าวเอ ออ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออโอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีใครอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ มีของในมือไม่ได้
รักกันก่อนหอมกันรักกัน
อันนี้แกกันอันนี้แกกัน
รักกันรักกัน
อุ้ย
อุ้ยไม่เอานะคะไม่เอานะคะ
ไม่ตีกันลูก
ห้ามตีกันนะรักกัน
การเล่นกับมือแปด
อุ้ย
เอ๊ะเจ๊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 
โตมาป้าเตรียมมวย
มวยน้อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กอดเฉย
เออรักกันนะ
ไม่กัดนะไม่กัดนะ
รักกันนะเออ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 ดีกันเถอะดีกันดีกัน
ดีกัน
โหแสบทั้งคู่เลยอ่ะ อันนู้นพี่นะคะ บี เอ็ม พีนะคะไอเฟลน้องนะคะห่างกันประมาณสาม
เฮ้ยเธอ
สามเดือน เฟฟเฟฟปล่อยน้องเฟฟปล่อยน้องลูกเออปล่อยปล่อย
คนเดียว
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานหน่อยครับ นักมวยเออมา ไปหานัวมาเหรอ
ก็เอาด้วยสิ นี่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 เอาด้วยเอา
ไอ้โพกอะโพกวุ่นวายไปหมดเลย
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห ล่อกูแล้ว
ไม่เกี่ยว ไม่รู้
อืม